การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน เกิดการบูรณาการ เป้าหมาย ทิศทาง และยุทธศาสตร์ร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานของรัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนอย่างเป็นองค์รวม เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีพื้นที่เป็นฐาน ประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีความเป็นเจ้าของและภาวะการนำร่วมกัน โดยบูรณาการและประสานความร่วมมือในการนำไปสู่การสร้างเสริมให้บุคคล ครอบครัว และชุมชน มีสุขภาวะทางกาย จิต และสังคม เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเกิดความยั่งยืนต่อไป ความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ลดขั้นตอนการประสานงาน ไม่ต้องเพิ่มงบประมาณการจัดการ ดังนั้น การจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และมีความยั่งยืน ทุกหน่วยงานต้องทำงานสอดประสานร่วมมือกัน โดยมองไปที่เป้าหมายเดียวกัน นั่นคือ ความอยู่ดีเป็นสุขของคนในชุมชน